สวัสดีครับ ผมนายโชคอนันต์ นุชเซ๊าะมาจากอมตะทีม วันนี้จะมาสาธิตการ Config เร้าเตอร์ Supermesh wifi ขั้นตอนที่ 1 เราก็เอาสายแลนเสียบไปที่รูแลนนะครับ แล้วก็ไปเสียบที่โน้ตบุ๊กของเรา หลังจากนั้นเข้าไปที่แอป AIS Zero Touch ใส่เลข Activate ID 10 หลักที่เอามาจากใน SOA จากนั้นกดเซตแล้วก็กดไปตรงคำว่า get ค่าแสงของ RX TX จะเด้งขึ้นมา แล้วเราก็ไปเช็คเวอร์ชันของลูกค้า เช็คเวอร์ชันกดเช็คเวอร์ชันเสร็จแล้วไฟที่เราเตอร์จะดับไปทั้งหมด แล้วก็รออีกสักครู่นะครับ ไฟ PON จะติดขึ้นมา รอจนกว่าไฟ PON จะติดนิ่ง พอไฟ PON ติดนิ่งเสร็จแล้ว หน้า WRP จะเด้งขึ้นมา ให้เราเอาเลข Activate ID 4 ตัวท้ายมาใส่ แล้วกดเช็คข้อมูลลูกค้าให้ตรงกับ SOA เสร็จแล้วกด Submit และรอผล 60 วินาที เสร็จแล้วกดส่งผลรออินเทอร์เน็ตออก ถ้าอินเทอร์เน็ตใช้งานได้แล้ว เราก็เข้าไปเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi กันครับ ให้เราเข้าไปที่ 192.168.1.1 นะครับ อันบน username ให้ใส่เป็น admin นะครับ อันล่างนี่ให้ใส่เป็น AIS admin เสร็จแล้วให้เราเข้าไปที่หน้า Basic Setup ครับ แล้วก็กดคำว่า WLAN ครับ WLAN หน้านี้จะขึ้นมาเราก็มาดูตรงชื่อ Wi-Fi ที่เราจะเปลี่ยนเป็นตรงคำว่า SSID name แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นชื่อที่ลูกค้าต้องการให้เราตั้ง แล้วเราก็มาเปลี่ยนรหัสตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเช็คดูว่าตรงกับที่ลูกค้าตั้งให้เราตั้งไหม เสร็จแล้วเราก็กด Apply ครับ ต่อไปเราก็ไปเปลี่ยนตรง 5G เหมือนกันนะครับ 5G ก็เข้าไปตรง 5G Basic Network เหมือนกัน แล้วเราก็เข้าไปเปลี่ยนตรงคำว่า SSID name แล้วก็เปลี่ยนชื่อเหมือนกันนะครับ ชื่อที่ลูกค้าให้ตั้ง แล้วเราก็ลงท้ายด้วย 5G ครับ ไอรหัส Wi-Fi ก็เหมือนกันครับ เข้าตรงนี้แล้วเราก็เปลี่ยน แล้วก็กดเช็คดูได้ครับว่าตรงกับที่ลูกค้าให้เราตั้งไหม ถ้าตรงเราก็กด Apply หลังจากนั้นเราก็ไปดูช่องสัญญาณให้ลูกค้าโดยเข้าไปที่ Wi-Fi Analyzer สมมุติว่าช่องสัญญาณที่ 4 มันว่างก็ให้เราเข้าไปล็อกในตัวเราเตอร์ให้ไปอยู่ในช่องสัญญาณที่ 4 ของเฉพาะของลูกค้าเราเพื่อให้ลูกค้าใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ดีที่สุดครับ เสร็จแล้วให้เราก็ทำการ test speed ให้ลูกค้าดู ว่าตรงกับที่ลูกค้าสมัครไปไหม ถ้า test speed ให้ลูกค้าดูเสร็จแล้ว ลูกค้าแจ้งว่าตรงกับที่ลูกค้าสมัครไปก็ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปทำการเชื่อมต่อ Supermesh กันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็กด WPS 3 วินะครับ หรือว่ารอจนไฟ WPS กระพริบแล้วก็ปล่อยนะครับ อันนี้เราก็ไปกดที่ตัวลูกเหมือนกัน กด WPS 3 วิเหมือนกัน แล้วก็รอจนกว่าไฟ PON จะล็อกหรือติดนิ่งนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เข้ามาเช็คใน 192.168.1.1 เหมือนกัน ไปเช็คดูว่า ระหว่างตัวแม่กับตัวลูกเชื่อมกันหรือยัง ถ้าเชื่อมกันแล้วให้เราเข้าไปเช็คชื่อ Wi-Fi อีกทีว่าตัวลูกได้เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi เป็นที่ลูกค้าให้ตั้งแล้วหรือยัง ถ้าเปลี่ยนแล้วก็เราก็แจ้งให้ลูกค้าทดสอบการใช้อินเทอร์เน็ตดูครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปในแอป FBSS แล้วก็ใส่เลข NON ของลูกค้า เสร็จแล้วใส่เลข NON ของลูกค้าแล้วก็ไปสแกน SN ตัวลูกนะครับ เพื่อให้ระบบทำการตัดสต็อก แล้วก็กดปิดงานในแอป FBSS แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการสาธิตการ Config เร้าเตอร์ Supermesh Wi-Fi สวัสดีครับ